พี่จะออกที่ทางหน้าครับทางหน้าต่างเหรอ เฮ้ยคุณน่ะ มิตะเล็กเหรอ มิตะบ้าขนม สวัสดี คุณอยากออกไปที่นี่หรือเปล่าล่ะ อยากไปแล้วก็ หากุญแจหน่อยได้ไหม ฮะ ช่วยมิตะตัวจิ๋วนะ ฉันนึกว่าคุณน่ะเล็กกว่านี้ซะอีกนะคุณตัวสูง เหมือนพี่สาวฉันเลยนะพี่สาวเหรอ ใช่พี่สาวฉัน อย่าบอกนะว่าคุณน่ะไม่มีพี่เลยไม่เจอพี่เลยเหรอ อือฮึ ฉันไม่เคยเจอนะ นี่คุณเต็มไหมเนี่ย ดูท่าจะไม่เต็มนะเอาก็เถอะ เอาก็เถอะนะ รับโคตรไวทุกคนโอ้โห กุญแจอยู่ไหนวะ บ้านขนมนะครับบ้านขนมช่วยหากุญแจหน่อยนะครับ กุญแจน้องอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง เจอแล้วฮะ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากๆนะผมรู้สึกแบบตื่นเต้นนะเล่นเกมนี้นะทุกคน เอาละ เอาเหล็กใส่ท่อนนี้นะได้ ท่อนนี้นะผม ขอบคุณมาก จากนั้น ก็เอาไม้ลงไป ขอบใจ น้องน่ารักโอ้โหดูดิดูดิ ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะกับเงิน300 บาทเนี่ย สักอย่างนึงได้ไหมล่ะ ทำไมอะกดลบนะอ่ะ ปืด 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 ปืดปืดปืด เสร็จแล้วล่ะคืออะไรเหรอ ไฟกำลังไหลเข้ามานี่นะผมว้าวสวยจังเลย หลอมกระทะเหรอ What ทำไรเหรอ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  น่าเป็น ไม้ตียุงไม้แบดมินตันปะ <laughs> กดปุ่มนี้เลย อ๋อกุญแจเหรอ กุญแจของนายน่ะเอาไปสิ ขอบคุณนะน้องมิตาตัวเล็ก แล้วผมต้องถามก่อน ทำไมเธอถึงช่วยฉันล่ะ ก็คุณพิเศษไงล่ะ ทำไมไม่ช่วยล่ะ ไงนะ อะทื่อเมย อ่ะฮะ แต่คนไม่ควรมาอยู่ที่นี่นะ ก็เลยหาทางช่วยคุณไงล่ะ พวกเราเคยเจอกันมาก่อนไหมล่ะ แต่ทื่อเมย คุณนี่มันน่ารักจริงเลยนะ ที่ถามทื่อแบบนี้เนี่ย แต่ก็เอาเถอะนะ นี่เนี่ยครั้งแรกเจอกันนะ คือ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เธอคือมิตะใช่ไหม ใช่ฉันคือจิบิมิตะนะอ๋อโอเคนะครับผม <laughs> เย่ที่มาแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคผมถามคำถามทั้งหมดของมินิมิตะนะครับ คือผมรู้สึกฝิ่นมากนะเล่นเกมนี้นะผม <laughs> ดูดิ ดูบ้านเนี่ยคือแบบว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมชอบ เล่นเกมอะไรที่มันแบบว่า เล็กๆนะครับอยากมีบ้างอ่ะมีโมเดลอะไรเงี้ยมาตั้งที่เทียบ ข้างๆโต๊ะคอมใช่ไหมแล้วก็มีแบบตุ๊กตาตัวเล็กเนี่ยมานั่งตรงเนี้ยเออเนี่ยมาดูเราเล่นนะครับ แล้วผมเห็นน้องเดินไปเดินมาเนี่ยฟินมากๆนะทุกคน ไม่เป็นไรครับท่านก็จะดีขึ้นเอง อืม เรื่องนี้มันเกี่ยวกับ อาการ ผมเป็นคนพูดน้อยด้วยแหละนะนั่นแหละ เจ็บเลย เหมือนเฉบเฉบ แล้วไงต่อ บายบายก็แต่ทึม